สำหรับคุณพลทัพดาวทองอย่างเวียดนามความปราชัยต่ออินโดนีเซียนั้นก็ทำให้พวกเขากลายเป็นชาติแรกที่ตกรอบแบ่งกลุ่มในศึกฟุตบอลชิงแชมป์เอเชียครับที่กาตาน่าจะเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับพอต่อให้พวกเขาเอาชนะอิรักในเกมสุดท้ายด้วย h เฮ o h เฮ d ก็น่าจะคงเป็นรองญี่ปุ่นแล้วก็อินโดนีเซียอยู่ดีและซอแวว่าจรุดท็อปร้อยของฟีฟ่างกิ้อีกด้วยนะฮะ คงนับเป็นความผิดหวังครั้งใหญ่ของฟุตบอลเวียดนามเลยก็ว่าได้ที่พวกเขากลายเป็นทีมแรกที่ตกรอบเอเชียนคัพ2023หลังจากที่แพ้กับคู่ปรับอาเซียนอย่างอินโดไปศูนย์ประตูต่อหนึง่งโดยก่อนหน้านี้พวกเขาไม่เคยแพ้กับอินโดมาตลอด7ปีเลยทีเดียวนะครับซึ่งครั้งสุดท้ายก็ต้องย้อนกลับไปถึงเกม FF f ในรอบรองชนะเลิศตั้งแต่เมื่อเดือนธันวาคม2016โน่นเลย อย่างไรก็ดีดูท่าว่าพวกเขาคงจะหมดสิทธิ์ลุ้นเข้ารอบอย่างแน่นอนแล้วเพราะว่าเฮทุเฮ็ไปรองทุกทีมในกลุ่มส่วนทางด้านทีมชาติไทยของเราจากอันดับ1 1 3ของโลกก็ขึ้นมาอยู่อันดับ1้อแแล้วนะฮะหลังจากที่เอาชนะคีกิสฐานในเกมแรกมาได้เดี๋ยววันนี้เราแอบไปส่องดูแฟนบอลเวียดนามในกลุ่มปิดกันดูสักหน่อยนะครับว่าพวกเขาจะมีความคิดเห็นยังไงกันบ้างหลังจากที่ต้องกลับบ้านก่อนเพื่อนตั้งแต่ไก่โฮเลย ฟุตบอลนะ่ะไม่มีทรงขนาดนี้จะเสียใจไปทำไมดูนักเตะชาติอื่นสิต่างก็ส่งออกไปยังต่างประเทศส่วนเวียดนามนั้นแม้แต่พนักงานทำความสะอาดมานั่งสำรองเขายังไม่ให้ทำเลยเล่นได้แต่อยู่ในเวียดนามนี่แหละคอมเมนต์ต่อมานะครับครองบอลจ่ายบอลไปมาแล้วก็โดนแย่งบอลพอเร่งสปีดบอลก็รับไม่ได้อีกสุดท้ายก็ทำฟาสส่วนแฟนบอลนทนี้นะครับบอกว่า พรุ่งนี้พวกควายแล้วก็แพะกรุณามายื่นใบสมัครเลี้ยงเป็ดด้วยคอมเมนต์ถัดมานะครับโดนยิงไปหนึ่งลูกตั้งแต่ครึ่งแรกผมก็ปิดคอมไปนอนละคิดว่าคงแพ้ไม่ต่ำกว่า4-5ลูกประมาณนั้นไปต่อที่คอมเมนต์ที่5นะครับแพ้กับอินโดนีเซียไลฟ์สดบน Facebook พร้อมกับโพสต์ยกย่องโค้ชแล้วก็ทีมและเปรียบเทียบกับชุดของโค้ชปาร์คแล้วก็อวยเกมที่แพ้ญี่ปุน่นมันช่างตลกส้นดี คอมเมนต์ต่อมานะครับเอชียนครับมีไว้เพื่อวอร์มเป็นหลักเราโฟกัสที่รายการหลักอย่างฟุตบอลโลกต่างหากแฟนบอลสามารถมั่นใจได้แล้วก็ใสม่มจิคำนะครับคอมเมนต์ถัดมานะครับตั้งแต่โค้ชทูซิเยเข้ามาคุมทีมเวียดนามผมก็ไม่ดูฟุตบอลอีกเลยคอมเมนต์ที่8นะครับแม้ว่าเวียดนามจะมีความสามารถสูงแต่ก็แพ้อยู่ดี ผมคิดว่าโคทูซเยค่อนข้างที่จะอนุรักษ์นิยมเกินไปแม้ว่านักเตะเวียดนามหลายคนจะบาดเจ็บแต่ก็มีหลายคนที่เก่งอยู่แต่โคทูซเยได้ปล่อยให้นักเตะเหล่านั้นได้ลงเล่นไหมการแพ้ครั้งนี้แสดงเห็นชัดเจนว่าโคทูซเยไม่มีพรสวรรค์เพียงพอที่จะพาทีมเวียดนามพัฒนาต่อไปในอนาคตเขาไม่สามารถช่วยให้เวียดนามพัฒนากลายเป็นทีมชั้นนำได้คอมเมนต์ที่เนะครับ ขอขอบคุณโค้ชทูซิเยที่พาทีมเวียดนามเข้าสู่ฟุตบอลโลก2026ด้วยการเล่นคอนโทรบอลที่สวยงามแล้วก็ใส่โมจิคำนะครับ <Wow. S 1> ไปต่อที่คอมเมนต์ที่10นะครับผมคิดว่าการเลือกนั้งเตะของโค้ชตั้งแต่แรกนั้นมันไม่ดีแม้ว่าจะแพ้ญี่ปุ่นหลายคนก็ชื่นชมกระนั้นก็เถอะความจริงก็ยังเป็นความจริงอยู่ดีนักเตะเหล่านี้แทบไม่มีใครโดดเด่นเลยในขณะที่ประสบการณ์ก็แทบไม่มีด้วยซ้ำ จนนำมาซึ่งความผิดพลาดและเสียจุดโทษคอมเมนต์ต่อมานะครับตอนนี้ฟุตบอลเวียดนามได้กลับเข้าสู่ยุคที่ถือว่าสามารถเสมออินโดกับไทยได้ก่อนับว่าโชคดีแล้วคอมเมนต์ถัดมานะครับหยุดพูดเรื่องไร้สาระมันจบลงแล้วนักเตะเวียดนามนะเผยท่าแท้ความอ่อนแอออกมาแล้วก็มีแฟนบอลเวียดนามนะครับเข้ามาตอบใต้คอมเมนต์ แม้ว่าตอนนี้เวียดนามจะจ้างโค้ชยุโรปเข้ามาคุมทีมก็ยังคงแพ้อยู่ดีนั่นแหละส่วนแฟนบอลท่านนี้นะครับบอกว่าโค้ชทูสเยได้รับการอนุญาตให้เดินทางกลับฝรั่งเศสโดยไม่มีกำหนดในครั้งนี้คอมเมนต์ถัดมานะครับการขาดประสบการณ์ของกองหลังนั้นอันที่จริงเราก็แพ้อินโดในทุกด้านนะทั้งด้านร่างกายวินยัยแล้วก็เทคนิคไปต่อที่คอมเมนต์ที่สิานะครับ ลูกยิงของอินโดเบาอย่างกับกระดาษเล่นโง,ง,ง่ๆแต่พวกคนก็ยังแพ้กับพวกเขานั่นก็เข้าใจได้ <c oughs> คอมเมนต์ต่อมานะครับไม่ว่าจะเป็นฟุตบอลทีมชาติเวียดนามหรือว่าทีมใดๆในเอเชียตะวันออกเฉีงใต้ก็คงจะต้องเน้นไปที่การสร้างความฟิตและเรียนรู้การเคลื่อนที่หากความสามารถทางด้านร่างกายไม่ดีทุกอย่างก็ศูนเปล่าคอมเมนต์ถัดมานะครับบ้านคือสถานที่เราจะต้องกลับไป แล้วก็ใส่ emoji ขับนะครับ c o มเมนต์ที่28ปนะครับใครกันบ้างที่ยังคงเชื่อใจโคสตทุนซเย่เหมือนกับผมแล้วก็ใส่ emoji ขับนะครับก็มีแฟนบอลชาวเวียดนามนะครับเข้ามาตอบใต้คอมเมนต์ในทัวร์นาเมนต์หลักยังคงทดลองทีมอยู่แล้วก็ใส่ emoji ขับนะครับไปต่อที่ comment มมที่19านะครับในวงการฟุตบอลไม่ว่าจะแพ้หรือว่าชนะก็ต้องอับอายนั่นถือว่าเป็นบทเรียนที่น่าจดจําสําหรับโคส ไปต่อที่คอมเมนต์ที่20นะครับสงสัยว่าคงจะทดลองนักเตะอยู่มั้งแล้วก็ใส่ emoji ขำนะครับคอมเมนต์ต่อมานะครับมันเลวร้วายยิ่งกว่าคำพูดที่ว่าความอัปยศคอมเมนต์ถัดมานะครับผมละกลัวจริงๆว่าพวกเขาจะแพ้แม้กระทั่งบูนแล้วก็ติโมนเลสเต้ด้วยซ้ำแล้วก็ใส่ emoji ขำนะครับส่วนแฟนบอลท่านนี้นะครับบอกว่าถ้าไม่ดีก็ไล่ออกไปดูอย่างไทยเป็นตัวอย่างสิ ก้าที่จะเปลี่ยนแปลงน้อยคอมเมนต์ Comment ถัดมานะครับขอแสดงความยินดีกับทีมชาติเวียดนามที่เพิ่งไปติดต่อธุรกิจที่กาตามาแล้วก็ใสอ่อโ m o j i ขับนะครับ <c oughs> ส่วนแฟนบอลท่านนี้ก็จะมากล่าวไว้เพียงสั้นๆนะครับมันน่าขายขี้หน้ามากคอมเมนต์ Comment ต่อมานะครับส่งบอลแบบนี้การที่เราจะหาชัยชนะนั้นมันเล่ากับว่างุมเข็มในทะเลคอมเมนต์ Comment ถัดมานะครับ โค้ชคนนี้ไม่ได้ดูบทเรียนใดๆตั้งแต่ซีเกมแล้วเขามองที่จะคุมทีมเยาวชนมากกว่าคอมเมนต์ที่28นะครับบางทีเราอาจจะกำลังซ่อนไพ่ของเราไว้เพื่อเล่นในฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกตอนนี้เรามีนักเตะโอนสัญชาติแล้วก็ลูกครึ่งที่ซ่อนไว้พอทีมได้มาเจะเข้าคงต้องนอนหงายเป็นแน่อันที่จริงเวียดนามนะ่ะอาจซ่อนไพ่ไว้ในทัวร์นาเมนต์เอฟที่กำลังจะมาถึงด้วยแหละแล้วก็ใส่ไอโมจิคับนะครับ คอมเมนต์ที่29นะครับไม่เป็นไรครับลูกพี่สิ่งสำคัญสำหรับโค้ชก็คืออัตราการครองบอลยังคงเหนือกว่าคู่ต่อสู้ไปต่อที่คอมเมนต์ที่30นะครับดูเหมือนว่าตั้งแต่เกมกระชับมิตรเราก็แพ้มาตลอดเลยนะคอมเมนต์ต่อมานะครับไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นพวกเขาก็ยังคงพยายามอย่างเต็มที่แล้วและบางครั้งพวกเขาก็ชนะและบางครั้งก็แพ้แต่ก็ไม่ได้แพ้ตลอดเวลา นี่ก็น่าจะมาให้กำลังใจนักเตะนะครับคอมเมนต์ถัดมานะครับอันที่จริงนะเราน่าจะตั้งใจแพ้เพราะจะได้รีบกลับบ้านไปเตรียมทีมเพื่อลุยศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกต่อไงพวกส่วนแฟนบอลท่านนี้นะครับบอกว่ามันน่าผิดหวังพูดไม่ออกและเข้าใจยากมากว่าโค้ชคนนี้ใช้งานนักเตะอย่างไรอุตส่าห์ตั้งตารอคอยเพื่อที่จะได้ดูแบบนี้สุดท้ายแล้วก็ จุดจุดจุดคอมเมนต์ถัดมานะครับมันทำให้เรารู้ว่าโค้ดพาร์กนั้นเก่งมาก45ปีมานี้เราไม่เคยแพ้อินโดเลยไปต่อที่คอมเมนต์ที่35นะครับเวียดนามกลับมาเป็นเหมือนเดิมก่อนที่โค้ดพาร์กจะเข้ามาผู้เล่นที่ดีมักจะได้นั่งวนมานั่งสำรองและทนทุกทรมานคอมเมนต์ต่อมานะครับผมก็คิดไว้อยู่แล้วว่ารูปแบบการเล่นแบบนี้มันน่าเบื่อมาก และไม่รู้ว่าจะเอาชนะอินโดได้อย่างไรตอนนี้เยาวชนของเราหลายคนสู้อินโดไม่ได้ยิ่งไปกว่านั้นทำให้เวียดนามอับอายขายขี้หน้าคอมเมนต์ถัดมานะครับฟูลแบ็กสอข้างของเรานะ่ะฟอร์มดีมากแต่กลับได้นั่งบนมานั่งสำรองส่วนคอมเมนต์แฟนบอลเวียดนามท่านสุดท้ายนะครับโคทูซเยออนุรักษ์นิยมเกินไปไม่ไล่ไม่วิ่งไม่มีไหวพริบนักเตะอายุน้อยขาดประสบการณ์เล่นไม่ได้ ดาราคุณภาพต้องนั่งเฉยๆยแย่จังมันห่วยแตกสิ้นดีและนี่ก็เป็นคอมเมนต์ของแฟนบอลเวียดนามบางส่วนนะครับหลังจากที่พวกเขาแพ้กับอินโดไปศูนย์ประตูต่อหนึ่งจากจุดโทษและทำให้เวียดนามนั้นตกรอบแรกกับบ้านไปเป็นทีมแรกของทัวร์นาเมนต์เลยก็ว่าได้นะครับ ว่าแต่เพื่อนๆคิดเห็นยังไงกันบ้างก็พูดคุยใต้คลิปกันได้นะครับวันนี้ไปแล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ